สวัสดีนะครับคุณผู้ชมอ่าคลิปนี้ผมมาแนะนำในการจองคิวนะครับ จองคิวทำบัตรนะขนส่งเนาะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับเขาก็เลยมาใช้วิธีจองคิวออนไลน์กันทั้งนั้น นะครับผมก็ถือว่าเป็น guideline นะเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ไปทำตามก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชม เตรียมนะครับมี สอง อย่างนะครับ หนึ่ง ต้องรู้ว่าคุณผู้ชมจะไปทำ บัตรใบขับขี่เนี่ยที่ไหนนะครับ ข้อแรกนะต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเองจะไปทำใบขับขี่ที่ไหนสองนะครับคุณผู้ชมควรเตรียม บัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับ ควรมีบัตรประชาชนไว้ด้วยนะครับสองอย่างนะสองอย่าง เรามาโหลด app กันคุณผู้ชม อ่าทีนี้เราก็มาโหลด app กันนะครับ ทีนี้พิมพ์คำว่า dlt ครับผม dlt smart นะครับ S M A R T นี่ฮะ มันก็จะขึ้นมาเลย dlt smart คิว คิว ตัวนี้ อ่ากดเข้าไปนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะ อ่า ด้านบนเลย เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็กดโหลดเข้ามา อ่า อ่า ขออนุญาตโหลดแป๊บนึงนะครับ โอ้ โหลดไวมากเนาะ เสร็จแล้วกดเปิดนะครับ อ่า หน้าหน้าตา app มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมด้านขวา ขวาล่างนะครับ อ่า กดเข้าไปแบบนี้นะครับผม ก็อนุญาตไปฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมเห็นหน้านี้นะครับ แน่นอนว่าเรายังไม่มี เลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่านเนาะ ทีนี้เราก็กดที่ลงทะเบียนครับผม อ่า เสร็จแล้วนะครับ เลือกคนใช้งานก็จะเป็นคนไทย กดเข้าไป อ่า พอถึงหน้านี้นะครับ พอถึงหน้านี้ คุณผู้ชมก็กรอก คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีดอกจันเห็นไหม ดอกจันนะครับ ทางด้านขวานะ ทางด้านขวาจะเป็นดอกจันนะครับ นั่นแปลว่าคุณผู้ชมต้องกรอกตามความเป็นจริงนะครับ กรอกตามความเป็นจริงที่อยู่บนบัตรประชาชน แต่อีเมลกับ ไอ ดี ไลน์ ไม่ต้องกรอกก็ได้ นะครับ สังเกตไหมว่าอีเมลกับ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยนะฮะ ดอกจันสีแดงมันจะไม่มี ผมเชื่อว่าหลายหลายหลายท่านก็ก็ไม่มี ไอ ดี ไลน์ ก็ไม่มีอีเมลนะ ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แต่ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนำหน้าชื่อเลขบัตร วันเดือนปีนะครับ ต้องเป็นความจริงทั้งหมด อ่า ตอนนี้ก็คือผมกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขวาล่างมันจะมีให้กดยืนยันก็กดเข้าไป นะครับ มันขึ้นว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ผมอาจจะกรอกผิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อ๋อ ผมรู้แล้วครับผม รหัสผ่านเขาให้กำหนดว่าต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็นตัวเลขอย่างน้อย หก ตัวนะครับ พอดีผมกดรหัสเป็นตัวเลขทั้งหมดเลย มันก็เลยไม่ให้ผ่านนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมแก้รหัสผ่านแป๊บหนึ่งอ่า โอเค หลังจากที่แก้รหัสเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวอังกฤษนะครับ เป็นตัวอังกฤษแล้วก็ตัวเลขผสมกัน กดยืนยันปุ๊บนะฮะ อ่า ผ่านแล้วนะ เงื่อนไขการลงทะเบียน คุณก็กดติ๊กถูกตรงนี้ฮะ ยอมรับเงื่อนไข เสร็จแล้วก็กดที่ลงทะเบียนครับ อ่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับผมอ่ากดออกไปทีนี้ ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านอ่าที่เรากรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าผมขออนุญาตเข้าแป๊บหนึ่งอ่าพอกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับก็กดที่เข้าสู่ระบบครับผม โอเคพอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมค้นหา สถานที่ที่คุณจะไปทำบัตรนะครับอย่างที่ผมบอกนะคุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าคุณจะไปทำที่ไหน อ่าผมอยู่อุบลเนาะอุบลนะครับ ผมพิมพ์คำว่าอุบลมันก็จะขึ้นมานะครับ สำนักงาน ขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่หนึ่งแห่งที่สองคุณต้องรู้ด้วยนะครับว่าจังหวัดที่คุณอยู่เนี่ยมันมีมันมีกี่แห่งนะครับผมอ่าผมจะไปทำที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลแห่งที่สองนะครับอ่ากดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะทำใบขับขี่ ผมก็กดเข้าไปที่งานใบอนุญาตครับผม นะฮะ แล้วก็ไปที่ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลด้านบนอ่ากดเข้าไปนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับผม ผมจะทำใบอนุญาตขับรถใหม่นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นรถรถยนต์ครับผมนะรถยนต์ขอรับใบอนุญาตส่วนบุคคลใหม่อ่ากดเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับวันที่เนี่ยคุณผู้ชมอ่าพอมาถึงหน้านี้นะครับเลือกวันในการจองคิวอ่าคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีสามสีนะครับหนึ่งมันมีสีดำ สองมันมีสีเขียวสามมันมีสีแดง นะครับผมสีดำก็คือวันที่ไม่มีการจองคิวถ้ามีสีเขียวคุณถึงจะแบบว่าจองการบริการได้นะครับผมถ้าเป็นสีแดงก็คือเต็มนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็คือมันมีสีเขียววันเดียวนะครับสังเกตเห็นไหมมีสีเขียววันเดียวนั่นคือวันที่สิบเอ็ดเราก็กดเข้าไป แบบนี้นะครับผม นี่ฮะพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับกรุณาเลือกรอบเวลาในการจองคิววันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับอ่าลองดูจากแปดโมงนะ นี่ถ้าสามารถทำรายการจองคิวได้หนึ่งรายการต่อหนึ่งหมวดประเภทนะครับอ่าโอเครับทราบไป นะครับเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมยืนยันรอบเวลาในการจองคิวนะครับผมแปดนาฬิกานะครับ ตืดตืดตืดมันก็มีรายละเอียดนะครับมีรายละเอียดวันที่ วันที่เวลานะครับขอรับใบขับขี่ส่วนบุคคลใหม่สถานที่ตั้งก็คือสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลนะครับ เราก็กดยืนยันการจองเข้าไป ตืดๆเสร็จแล้วก็กดคำว่ายินยอมครับผมแล้วก็กดรับทราบจองคิวสำเร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมก็ไปตามที่วันเวลาที่คุณผู้ชมได้จองนั่นเองเนาะนะครับแค่นี้เองครับแค่นี้เองนี่ฮะ สุดท้ายเขาก็จะออกแบบนี้มานะครับคุณก็กดบันทึกหน้าจอไว้นะครับพอถึงพอถึงวันพอถึงวันและเวลาคุณผู้ชมก็ยื่นนะครับยื่นให้เจ้าหน้าที่เข้าไปแค่นั้นเองครับผม ทีนี้เรามาดูเอกสารที่ต้องเตรียมว่าเตรียมอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมีบอกเลยว่ามีอะไรที่จะต้องเตรียมบ้างหนึ่งบัตรประชาชน นะครับสองใบรับรองแพทย์ที่ออกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับมีสองอย่างแค่นั้นนะครับที่จะต้องเตรียมไป แค่นั้นเองครับคุณผู้ชมแค่นั้นเองนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากนี้เนาะน่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านใดที่ ต้องการจองคิวเนาะทำใบขับขี่ นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็เป็นระบบออนไลน์กันหมดแล้วเนาะแบบนี้นะครับ โอเคหวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ